สวัสดีครับ ในตอนนี้ก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้การเผยแพร่ความรู้ด้วยอินโฟกราฟิกนะครับ เรื่องของอินโฟกราฟิกเนี่ยเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนเนี่ยได้เห็นได้เจอจากกลุ่มของโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ต้องมาพูดถึงก่อนว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยสรุปให้ฟังสั้น ๆ นะครับว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เป็นข้อมูลก็คือ information นะครับ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นกราฟิก เมื่อนำทั้งสองส่วนเนี่ยมาใช้งานร่วมกันทำร่วมกันเนี่ยนะครับเราก็เลยเรียกว่าอินโฟกราฟิกนั่นเองนะครับและข้อดีของอินโฟกราฟิกก็คือว่าสามารถที่จะสื่อสารข้อมูลให้เรานั้นเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเป็นการย่นระยะเวลาในการรับรู้ไปด้วยนะครับประเภทของอินโฟกราฟิกเนี่ยที่ถูกนำเสนอในปัจจุบันเนี่ยมี สาม รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยนำเสนอออกมาในรูปแบบของภาพนิ่งนะครับตรงนี้ก็ดูง่ายแหละนะครับประหยัดข้อมูลในการโหลดข้อมูลต่างๆ อันที่ สอง ก็คืออินโฟกราฟิกที่เป็นแบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็น motion graphic ตรงนี้ก็สามารถที่จะสื่อสารข้อมูลให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเราอาจจะเห็นเป็น symbol หรือกราฟิกต่างๆ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ เห็นขั้นตอนต่างๆ และแบบสุดท้ายก็คืออินโฟกราฟิกแบบปฏิสัมพันธ์นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นอินโฟกราฟิกที่เราไป ไปกดแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เราเนี่ยไป ส่งถ่ายข้อมูลกับเขานะครับ มีการขยาย มีการเคลื่อนที่นะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆคือเราไปมีส่วนร่วมกับการใช้งานอินโฟกราฟิกนั่นเองนะครับ คราวนี้รูปแบบของอินโฟกราฟิกถ้าเกิดจะพูดถึงง่ายๆเนี่ยก็มี หก รูปแบบด้วยกันนะครับ หก รูปแบบนี้เนี่ยแต่ละรูปแบบเนี่ยมีเอกลักษณ์และมีความเฉพาะที่แตกต่างกัน ดังนั้นพวกเราเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะต้องออกแบบอินโฟกราฟิกลองดูตรงนี้เป็นแนวทางในการออกแบบนะครับรูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือเป็นรูปแบบที่นำมาใช้ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องคัดกรองข้อมูลมีการแยกประเด็นต่างๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเล่าเหตุการณ์ตามเนื้อหาของข่าวสารนะครับหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตรงนี้เราลองดูนะถ้าเกิดเราจะยกตัวอย่างเช่นเราจะทำ ข้อมูลที่ให้ กับกลุ่มของเกษตรกร หรือว่าให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการทำการเกษตรเนี่ยนะครับลองดูว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะหรือไม่นะครับอันต่อไปนะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่เป็นกลุ่มของ versus หรือ comparison นะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่ใช้ในการเปรียบเทียบ ตรงนี้เหมาะมากเลยสำหรับใครที่ต้องการที่จะเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆนะครับหลังจากการเปรียบเทียบข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับเอาก็เอากราฟิกไปเติมเต็มให้การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับรูปแบบถัดไปก็คือรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับเยอะๆนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องมีการจัดกลุ่มของข้อมูลนะครับมีการคัดกรองข้อมูลให้ชัดเจนก่อน แล้วเอามานำเสนอเป็นรูปแบบของตัวเลข อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ อันถัดไปก็คือ อินโฟกราฟิกที่เป็นในลักษณะของการแสดงขั้นตอนวิธีการกระบวนการหรือว่าการเดินทางต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น การเล่าถึงประวัติความเป็นมาของ สิ่งต่างๆ หรือว่าการแสดงขั้นตอนของการ ผสมเทียมโคในลักษณะแบบนี้สามารถที่จะนำเอา roadmap เนี่ยไปใช้ได้นะครับแต่ว่าที่เหมาะที่สุดก็คืออาจจะเล่าเป็น story เรื่องราวต่างๆนะครับอย่างเช่นเริ่มต้นอย่างนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเริ่มต้นแบบนี้นะครับผ่านกาลเวลาแบบนี้ซึ่งอาจจะแสดงในเรื่องของเวลาไปด้วยก็ได้นะครับต่อไปแสดงในเรื่องของอินโฟกราฟิกในรูปแบบของไทม์ไลน์ตัวนี้ก็จะชัดเจนมากถ้าเกิดเราเอาไปใช้ยกตัวอย่างเช่นโคเลี้ยงในสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่นะครับเห็นความแตกต่างต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถใช้อินโฟกราฟิกแบบไทม์ไลน์ได้นะครับ อันถัดไปก็คืออินโฟกราฟิกที่แสดงข้อมูลในหลักการวิชาการต่างๆนะครับอาจจะเป็นบทความนะครับอาจจะเป็นงานวิจัยอาจจะเป็นสถิติเป็นกราฟเป็นแผนภูมินะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอาจจะผ่านการคัดกรองมาแล้วนะครับแต่นำเสนอให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีกราฟอาจจะมีข้อมูลที่ถูกตัดทอนแล้วมาแสดงในอินโฟกราฟิกแบบนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนของการสร้างอินโฟกราฟิกอ๋อเราล้อจากขั้นตอนของการผลิตสื่อเลยนะครับก็คือว่าเราอาจจะมีกระบวนการวางแผนนะครับกำหนดเลยว่าใครจะทำนะครับคือกำหนดบุคคลในการทำงานเลือกเครื่องมือเลือกเทคโนโลยีนะครับกำหนดในเรื่องของงบประมาณแล้วก็ระยะเวลาที่จะต้องทำให้เสร็จนะครับส่วนขั้นตอนที่สองก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับดูซิว่ากลุ่มเป้าหมายคือใครเนื้อหาเป็นอะไรวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อสารเพื่ออะไรและสุดท้ายเราจะนำไปเผยแพร่ในช่องทางไหนในส่วนของการออกแบบเนี่ยนะครับอินโฟกราฟิกจะต้องออกแบบในเรื่องของข้อมูลนะครับต้องมีความชัดเจนจัดโครงสร้างของข้อมูลมีการลำดับข้อมูลนะครับแล้วก็มีการออกแบบทางด้านกราฟิกหรือว่าอาจจะเรียกว่าการออกแบบทางด้านหน้าจอก็ได้นะครับ ส่วนในขั้นตอนของการพัฒนานะครับเป็นการดำเนินการสร้างกราฟิกตาม Storyboard หรือตาม guideline ที่เราได้ออกแบบเอาไว้อาจจะใช้โปรแกรมหรือใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลงานสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะต้องสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ในขั้นตอนที่ห้าได้นะครับก็คือเราจะต้องนำไปเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆอาจจะเลือกให้เหมาะสมนะครับกับกลุ่มเป้าหมายหรือบริบทของเทคโนโลยีที่เราจะนำไปใช้เพราะว่าบางคนเนี่ยทำเป็นรูปภาพก็อาจจะนำไปเผยแพร่ตามกลุ่มของโซเชียลมีเดียได้หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นแบบปฏิสัมพันธ์อาจจะต้องไปเลือกใช้ช่องทางของเว็บไซต์นะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างของอินโฟกราฟิกที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นอินโฟกราฟิกเรื่องปัจจัยความสำเร็จของการเลี้ยงโคโคพื้นเมืองนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์เนื้อหาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือทำเป็น mind map ก็ได้นะครับซึ่งโยงความสัมพันธ์ดูซิว่าในแต่ละประเด็นที่เราจะทำเป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างแล้วแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากการออกแบบเนื้อหาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราลองมาดูซิว่ารูปแบบของอินโฟกราฟิกแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะใช้รูปแบบที่เป็น การนำเสนอข้อมูลแบบวิชาการหน่อยนะครับก็อาจจะใช้ Visualize นะครับ Article เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลนะครับเสร็จเรียบร้อยเราเลือกโปรแกรมหน่อยแล้วว่าจะออกแบบด้วยอะไรโอ้โหโปรแกรมมีเยอะแยะมากๆตรงนี้ใช้ PowerPoint ก็สามารถออกแบบได้เพียงแต่ว่าเราก็สื่อสารข้อมูลที่เราต้องการนำเสนอออกไปผ่านอินโฟกราฟิกนะครับสุดท้ายแล้วผลงานที่ทำมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเอาไปเผยแพร่ผ่านตามช่องทางของโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าทางเว็บไซต์นะครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะออกแบบอินโฟกราฟิกนะครับจัดการในส่วนต่างๆได้นะครับเราก็สามารถที่จะสร้างอินโฟกราฟิกได้อย่างมีคุณภาพเลือกรูปแบบให้ดีนะครับจัดการข้อมูลให้ดีก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกรูปแบบให้ดีนะครับใช้เครื่องมือที่ดีนะครับอินโฟกราฟิกของเราก็จะน่าสนใจครับ